สุขสวัสดีท่านผู้ฟังทุกทุกท่าน สำหรับในตอนนี้ ถือว่าเป็นตอนที่ แกะดำคัมภีร์ชีวิต เคยบันทึกเสียง เมื่อสัก สองเดือนที่แล้ว เป็นคลิปที่ มีซาวดนตรีประกอบ แล้วก็ เป็นคลิปถ่ายทอดเป็นภาษานุปัสสนาคือ พอออกจากพระกรรมฐาน ก็บันทึก พอบันทึกเสร็จก็ รู้สึกว่า มันเป็นเสียงที่เราควรจะมี ซาวดนตรีใส่ด้วย ก็เลยนำมาผสมกับซาวดนตรี แต่ว่า พอ YouTube ตอนนี้ช่อง YouTube ของแกะดำคัมภีร์ชีวิตนั้นเป็นช่องที่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ ก็คือสามารถที่จะมีโฆษณาเข้ามามีรายได้ จากค่าโฆษณา ปรากฏว่าในตอนตอนนี้นี่ เป็นตอนที่ติดลิขสิทธิ์ดนตรี ก็เลย จำเป็นจะต้องลบ เพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์ดนตรีไม่สามารถจะสร้างเปิดทำการสร้างรายได้ได้ หากจะเอาคลิปเก่ามาลงใหม่ ก็เห็นทีจะ ไม่น่าจะผ่านเหมือนเดิมเพราะว่าเสียงซาวดนตรีนั้นเป็นลิขสิทธิ์ แกะดำคัมภีร์ชีวิตก็เลยจำจะต้อง ได้บันทึก คลิปที่มีเนื้อหา ซึ่งคลิปนี้จะมีเนื้อหาเรื่องของ อารยธรรม วัฒนธรรม ประเพณี จริงๆคำว่าอารยธรรม กับ วัฒนธรรม ฟังดูก็น่าจะคล้ายๆกัน แต่ ถ้า เราจะนับอายุ หรือที่มา ของความหมาย ของทั้งสองคำ ไม่ว่าจะเป็นอารยธรรม หรือวัฒนธรรม เราจะเห็นที่มา อายุ เหตุผล ต่างกัน เรามาดูเรื่องของอารยธรรมก่อน อารยธรรมนั้น เป็นสิ่งที่สืบต่อกันมา โดย โดยสายเลือดโดยการปลูกฝัง ซึ่ง มันเหมือนกับอุปนิสัยใจคอ เป็นสิ่งที่สืบต่อมาโดยไม่ต้องไปไปไปทำอะไรก็ได้แต่ว่ามันจะเป็นแบบนั้น เราเราเรียกว่าอารยธรรม แต่ส่วน วัฒนธรรมประเพณีเป็นสิ่งที่ สมมุติขึ้นมา ในสมัยหนึ่งในกลุ่มกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งก็สมมุติขึ้นมาว่า เราจะทำสิ่งนี้นะ เราจะทำอย่างนี้นะเช่นวัฒนธรรมว่า วัฒนธรรมไทยต้องเป็นอย่างไรเป็นเป็นจารีตเป็นจารีตเป็นขนบธรรมเนียม ส่วนอารยธรรมนั้นเป็นเรื่องของอุปนิสัยใจคอของสังคมนั้นเลย คือคนเมืองนี้เป็นแบบนี้ถ้าเป็นภาษาอีสานเราจะเรียกว่าเปิง เปิงคนแถวนี้คนเมืองนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละเหมือนคำว่าเมืองตาหลิว ฉะนั้นคำว่าอารยธรรมนั้นจะพูดถึงเป็นเหมือนเหมือนกันหมดเลย แต่ถ้าวัฒนธรรมโอ้คนเมืองนี้เขา เชื่อเรื่องนี้แล้วเขาก็เลยทำสิ่งนี้เป็นประจำวัฒนธรรม แต่อารยธรรมนั้นเขาจะอยู่ที่ไหนเขาก็เป็นแบบนี้จะเป็นอุปนิสัยใจคอ ซึ่งมันก็เป็นที่มาของคำว่าสำเนียงส่อภาษาและกริยาส่อสกุล ก็จะมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกันอย่างนี้ แต่นี้เรามาดู เหตุที่มาของ อารยธรรมก่อน อารยธรรมนั้นมีเหตุที่มาที่ ยาวนานมากๆ เกิดขึ้นจากน้อยมหามาก เกิดขึ้นจากจุดเล็กๆเหมือนกับในโลกมนุษย์นี้มีอดัมกับอีฟอะไรประมาณนี้แล้วก็อยู่ด้วยกันมาแล้วก็ขยายเผ่าพันธุ์ นี่อย่างนี้เขาเรียกว่าอารยธรรมเหมือน อินเดียนแดงไปล่าอาณานิคมแล้วสร้างเป็นประเทศประเทศใหญ่ อย่างอเมริกาอย่างนี้เป็นต้น หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ก็จะเห็นว่ามันจะเริ่มจากเล็กๆจากกลุ่มคนคนเล็กๆแล้วก็ขยายแผ่อาณานิคมไป แต่ขณะเดียวกันส่วนที่เป็นวัฒนธรรมจะเริ่มต้นจากคนเยอะๆแล้วตกลง ร่วมกันว่าจะทำอย่างนี้เป็นประจำถือเป็นจารีตถือเป็น คันลอง นี่คือความหมายของคำว่า อารยธรรมกับ วัฒนธรรม หรือ จารีตขนบธรรมเนียม เราลองมาเปรียบเทียบใส่กับ ความเชื่อด้านลัทธิ เช่นพระพุทธศาสนาศาสนาต่างๆศาสนาซิกข์ศาสนาฮินดูศาสนาพราหมณ์ เราก็จะดูว่า เอเรื่องราวความเชื่อของศาสนาหรือลัทธิต่างๆเนี่ย เขาเริ่มต้นจากมาก ไปหาน้อยไอ้มากไปแล้วมากยิ่งขึ้นกับน้อยมากแล้วก็ขยายมากขึ้น ถ้าเริ่มต้นจากน้อยมากๆเลยนะ แล้วขยายมากมายก่ายกองแล้วจะมากขึ้นเรื่อยๆ เห็นจะเป็นศาสนาพุทธ เพราะว่า เริ่มต้นจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือเจ้าชายสิทธัตถะ โดยลำพังในครั้งนั้น มีปัญจวัคคีย์ทั้งห้า คอยอุปถากคอยดูแลเพราะหวังว่า เมื่อพระองค์เจ้าชายสิทธัตถะนั้น ตรัสรู้ธรรมตัวเองก็จะได้ฟังธรรมที่ตรัสรู้นั้นเป็นคนแรกเป็นกลุ่มแรก ซึ่งนั่นหมายถึง ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่มีอัญญาโกณฑัญญะ เป็นหัวหน้าซึ่งอัญญาโกณฑัญญะนี่ก็คือพราหมณ์หนุ่มที่เคยได้ไปทำนายพุทธลักษณะของเจ้าชายสิทธัตถะในครั้งประสูติแล้วก็มั่นใจว่าอย่างไรอย่างไรเจ้าชายสิทธัตถะนั้น จะต้องสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระศาสดาเอกแห่งโลกให้ได้ ก็เลยเฝ้า แต่กระนั้นเองก็เมื่อ พระองค์ท่าน ปฏิบัติจนถึงที่สุดแล้วว่ากั้นลมอัสสาสะปัสสาสะ จนถึงที่สุด ก็ไม่ได้บรรลุหรือไม่รู้อะไรเพิ่มขึ้นเลย นะจนมีอุบายธรรมเราเรียกว่าอุบายธรรม ก็คือเปรียบเหมือนกับพระอินทร์ถ้าเกิด ในในพุทธประวัติที่เราเรียนมาเล่นพิณสามสายให้ฟังมาดีดพิณสามสายให้ฟัง ให้พิจารณาว่าเออถ้าหย่อนเกินไปมันก็ไม่เป็นสำเนียงฟังไม่เพราะ ถ้าตึงเกินไปก็จะขาดและขณะเดียวกันก็ตั้งมาที่ระดับกลางๆก็เออฟังไพเราะ ดังนั้นมาเปรียบเป็นอุบายธรรมให้ เจ้าชายสิทธัตถะพราหมณ์สิทธัตถะในครั้งนั้น ได้รู้ทางว่าอ๋อ ท่านกำลังทงทรงบำเพ็ญทุกกิริยาอยู่เนี่ยเป็น เป็นการตึงเกินไปอาจจะอาจจะถึง อาจจะตายก่อนได้ว่ายังไง ก็เลยคลายลงหันมา ฉันบ้างพักผ่อนบ้างเดินบ้างนั่งบ้างคือเปลี่ยนอิริยาบถทั้งสี่ จนทำให้ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าต้องพากัน หนีไป ผละจากไปเพราะเห็นว่าโอ้ย สงสัยคงจะละความเพียรแล้วแหละก็เลยพากันปลีกออกจากไป ก็เหลือแต่พระองค์โดยลำพัง และพระองค์ก็ ปฏิบัติโดยลำพังจนสำเร็จตรัสรู้ธรรมจากนั้นก็เผยแผ่พระพุทธศาสนาเผยแผ่พระธรรมคำสอนของท่าน แม้กระนั้นเมื่อตรัสรู้แล้วพระองค์ยังทรงนึก หนักพระทัยว่าเอ๊ะ ธรรมที่พระองค์ตรัสรู้นี่ จะไปเล่าให้ใครฟังได้ไหมเนาะมันทำไมถึงยากจังเลยยากเกินกว่าที่มนุษย์ทั่วไปจะรู้ได้รู้ตามได้ ทรงรู้สึกกังวลพระทัยอย่างนั้น จนในขณะเดียวกันมหาพรหม ทรงเห็นว่าเอ้ยพระองค์จะละไม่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 เผยแผ่พระพุทธศาสนาไม่เผยแผ่พระธรรมคำความรู้ท่าน ก็จะกลายเป็นเหมือนกับ พระพุทธเจ้าองค์อื่นๆที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นพระโกนาคมโน พระกัสสโปเอ๊ะและถ้าเอิดพระพุทธเจ้าท่านเป็นอย่างนี้ก็ก็จะเป็นเป็นพระพุทธเจ้าเหมือนองค์อื่นๆ ก็เลยต้องลงมาทูลอาราธนานิมนต์ ให้โปรด คือเทศนาธรรมก็เป็นที่มาของการกล่าวอาราธนาธรรมเวลาเราจะนิมนต์พระขึ้นเทศเราก็จะกล่าว อาราธนาธรรมซึ่งในครั้งนั้นมหาพรหมก็จะกล่าวถึงบัวสีเหล่าบัวที่อยู่ใต้โคนตมบัวที่อยู่พ้นโคนตมแล้วแต่อยู่ กลางน้ำ บัวที่อยู่เกือบพ้นน้ำแล้วกับบัวที่พ้นน้ำรอวัน ที่จะบานเมื่อได้รับแสงอาทิตย์ ก็ คงต้องขอให้ท่านฟังในตอนที่สอง เราจะทำจนจบในเรื่องของอารยธรรมและวัฒนธรรมสำหรับตอนนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วค่อยมาติดตามในตอนที่สองต่อไป